สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 28 นะครับธันวาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับช่อง vip tammada ก็จะ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ สำหรับรอบเช้าไปตัวรองเลยนะครับ1 2 3เน้นที่1กับ2มา3 0นะครับ ส่วนชุดเน้นน่ะเน้น4กับ5มา4นะครับอย่างเงี้ยโอ้ ครับ มาตัวรอง3อดเลยส่วนมากนะน้อยคนที่จะไปเอาตัวรองมาจัดนะครับประมาณนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังตัวรองด้วยนะครับมันชอบหนีมานะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ครับพร้อมแล้วอันนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ครับ เด่นนะครับเด่นนะ เด่นนะครับ901นะครับ เน้นที่9นะครับกับ0นะครับ รอง1นะครับ901นะครับ9อะไรคราวนี้9339นะครับ0330นะครับ9449 0440นะครับ9559 0550นะครับ9669 0660นะครับส่วนชุดวินก็903456นะครับวินนะครับตามนี้เลยนะครับเราก็มาชมเลยคราวนี้901นะครับ พอเน้นที่9กับ0นะ9กับ0นะครับรอง1นะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับขอเรียกชุดเจาะนะครับอันนี้นะ9303 9404 9404 9505 9606 9นั่นนะครับตามนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับ903456นะครับตามนี้นะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับ ขอเน้นที่9นะครับกับ0นะครับลอง1นะครับ ใครชอบจองก็จัดไปนะครับ901นะครับเน้นที่9กับ0นะรูดวิ่งนะครับส่วน1เป็นตัวรองนะครับ ครับตามนี้นะครับตามนี้นะ รูดกับ1ครับ มาดูสายเจาะคราวนี้เน้นที่5กับ6นะครับนี่5กับ6นะ5กับ6นะครับ นี่ครับ5กับ6นะเด่นนะครับ9559 0550 0660 9669นะครับถ้า1มาก็1551 1661นะครับตามนี้เลยครับเน้นที่รูดนะ เน้นที่รูดนะครับรูดนะ รูดหรือไม่ก็วิ่งนะครับ9กับ0นะครับ ครับใครชอบ1ก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันขอให้ทุกท่าน ได้เฮและกรี๊ดนะครับได้คืนนะครับรอบบ่ายนะ ครับตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ